เรามาเริ่มที่เครื่องตรวจวัดค่า pH แบบปากกากันก่อนนะคะ ว่ามีหลักในการตรวจสอบค่า pH ยังไงบ้างนะคะ โดยหลักการของเครื่องวัดค่า pH เนี่ยเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่วัดการทำงานของไฮโดรเจนไอออนในสารละลายนะคะ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเป็นกรดหรือความเป็นด่างค่ะ หลักการทำงานคือเครื่องวัดค่า pH เนี่ยจะวัดความแตกต่างของศักย์ไฟฟ้าระหว่างอิเล็กโทรด pH นะคะกับอิเล็กโทรดอ้างอิง ค่าที่วัดได้นะคะจะมีหน่วยเป็นมิลลิโวลต์นะคะ และเครื่องวัดเนี่ยจะปรับเปลี่ยนค่าแรงดันไฟฟ้านี้ไปเป็นค่า pH ค่ะ จากรูปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องตรวจวัดค่า pH แบบปากกานะคะ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะคะ ตามท้องตลาด ซึ่งก็จะให้ค่าความละเอียดและความแม่นยำสูงนะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ ก่อนที่จะซื้อนะคะ ก็ขอแนะนำให้เลือกสเปคตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ควรมีการสอบเทียบนะคะ ค่ามาตรฐานด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและความน่าเชื่อถือให้กับเครื่องมือของเราด้วยค่ะ